บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม ผมนายแต่แต้หนูผีสองร้อยนะครับลูกทรพีคนนี้นะครับ ได้ลงเลือก ตั้ง ว่าที่ผู้ใหญ่บ้าน แห่งบ้านกกอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ บอกถึง นโยบายนะครับที่ผมจะต้องได้ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกกอกนะครับผม ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนะครับผม ห้าข้อนโยบายของ ผมนะครับผม ให้ตั้งใจฟังนะครับ ผม ลงสมัคร เบอร์หนึ่งนะครับนายแต่แต้ลูกทรพีนะครับอย่าลืมนะครับผม เลือกผมแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน รับรองนะครับผมจะ ช่วยพัฒนาหมู่บ้านกกอกนะครับผมโอ้แป้งหุ่นเสีย <laughs> นโยบายข้อแรกนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับผม นายแต่แต้หนูผีสองร้อยนะครับนโยบายข้อแรกนะครับ คือ จะให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ มาหาผมผมจะช่วยดูแลทุกอย่าง ถ้าคนใด ต้องการให้ผมช่วยเหลือผมพร้อมที่จะยื่นมือไปช่วยนะครับผมแต่ว่า ต้องมาหาผมอยู่ที่นานะครับ รับรองว่าท่านจะได้เห็นผม ถ้าไม่เห็นผมท่านก็จะได้เห็น คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ในคอกนะครับพี่ๆ ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ แม่ผู้ใหญ่แกก็จะอยู่ในคอกนะครับกินหญ้าอยู่ในคอกนะครับผมถ้าผมไม่อยู่นะครับก็ไปปรึกษาท่านได้นะครับผม สำหรับเรื่องทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องจะมาปรึกษาผม ต้องมาหาผมอยู่ที่นานะครับเพราะว่าผมเข้าบ้านไม่ได้นะครับ พ่อแม่เรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทราบโดยทั่วกันนะครับผม ผมเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้นะครับผมต้องนอนนอนอยู่นาตลอดนะครับผม นโยบายข้อที่หนึ่งครับ ผมจะ สอนเด็กขึ้นใหม่นะครับ เด็ก ที่จบ มัธยมมาแล้วนะครับผมกำลังแตกเนื้อเบานะเนื้อเบาเนื้อสาวนะครับผม ผมจะแนะนำนะครับ วิธี ผสมพันธุ์วัวนะครับผม เหมือนอย่างที่ผมเคยผสมพันธุ์อยู่ทุกวันนี้นะครับผม ทำอย่างไรนี่คือนโยบายข้อที่หนึ่งนะครับ นโยบายข้อที่สองนะครับผม ผมจะสอนให้เด็กนะครับผม ที่โตขึ้นใหม่ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ให้ ทำยังไงนะครับเราจะด่าพ่อด่าแม่ตัวเองได้ด่าพี่ด่าน้องตัวเองได้นะครับผมนโยบายข้อที่สองนะครับผม ส่วนนโยบายข้อที่สามนะครับผมโอ้แป้งโหน <laughs> ว่าจังไดเราฮอดประเด็นข้อที่สามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับนโยบายข้อที่สามนะครับเด้อ ผม จะแนะนำจะสอนนะครับวิธีการ เอาศพน้อง ขึ้นเขา ต้องทำอย่างไรไม่ให้ คน ตรวจสอบได้ นะครับผมอย่างที่ผมเคยทำนะครับ ผมจะสอนและผมจะบอกนะครับผมนโยบายข้อที่สามนะครับผม ข้อที่สี่นะครับผม โอ้ยแป้งคูโพหลดข้อที่สี่นะครับผม ทำยังไงครับเวลาทาแป้งแล้วให้เมาได้นะครับผม ผมมี วิธีที่จะสอนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมทาแป้งเมาไม่ต้องไปซื้อเหล้านะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่นะครับผมไม่ต้องไปซื้อเหล้าซื้ออะไรดื่มนะครับผม ซื้อแป้งมาก็เมาได้นะครับ สำหรับนโยบายข้อที่ห้านะครับผม เอาว่าจังไดดีเนาะบัดนี้เนาะข้อที่ห้านี่เนาะบ่ได้เตรียมมา สำหรับนโยบายข้อที่ห้านะครับ ด่าไปหมดทุกคนนะครับผมด่าแล้วได้เงินด่าแล้วได้ เขาเอื้อน้อยยังไงมีมีเงินมีทองนะครับผม แถมให้อีกประเด็นหนึ่งนโยบายข้อที่หกนะครับผม การแบ่งเงินบริจาคให้กับสามพี่น้อง นะครับผม ตอนนี้ก็ได้สั่งเฮี้ยนสั่งสั้นแล้วครับผม น้านะครับ ก็เริ่มจะมี เงินมีห้อนนะครับผมจังได้บ่ลงสมัครผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ก็ได้แบ่งได้เงินได้เงินแบ่งมาจากเงินบริจาคนะครับผมที่เคยบริจาค หลังจากน้อง ผลไม้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมนั่นแหละ พอผ่านไปถึงปีหนึ่งแล้ว จังค่อยมาแบ่งกันนะครับผมเฮ็ดเฮียนเฮ็ดสั้นนะครับผม ให้หน้าต่อแน่แม่น้องแน่นะครับ นั่นละ สำหรับหน้าก็เอามา หน่อยนึงนะครับคนละครึ่งหารสามนะครับผมเอามาแบ่งกันนะครับผมสั่งเฮียนสั่งสั้นนะครับผมนั่นแหละครับ จะบอกวิธีการบริหารการบริจาคนะครับ นั่นแหละครับ ข้อนโยบายข้อที่ดีที่สุดนะครับข้อที่หนึ่งแนะนำนะครับเด้อเยาวชนขึ้นใหม่นะครับผมวิธีเอางัวนะครับเด้อวิธีเอางัวนะครับผม เอาละมื้อนี้เบ้าเอ่อมื้อนี้ก็ กับผมก็สิมาหาเสียงสำนีนะครับเด้อมื้อหน้าสิขึ้นมาใหม่ผมอย่าลืมนะครับเด้อผมเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมลูกทรพีนะครับเด้อแห่งบ้านกกอกนะครับผมเลือกผมจะท่านจะไม่ผิดหวังนะครับผมเลือกผมนะครับเด้อท่านจะไม่ผิดหวังเป็นแน่นอนนะครับผมสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทุกเวลานะครับผมมาหาอยู่หน้าด้วยครับเด้อเพราะว่าอ่าผมเข้าบ้านบ่ได้นะครับผมผมนอนหน้านะครับผมก็ย้ำนะครับถ้าบ่เห็นผมก็หาก็หาท่านแม่ผู้ใหญ่ได้อยู่นะครับแม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ในคอกพุ่นละกำลังกินหญ้าอยู่นะครับผมเอาละครับมื้อนี้นะครับก็ที่ขอจบนะครับนโยบายนะครับการหาเสียงลงไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อแล้วมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นก็สิมาอีกคือเก่านะครับบางเทื่อก็อาจจะให้เลขามานะครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับผมเลือกผมนะท่านจะไม่ผิดหวังนะครับสวัสดีครับ